นึกภาพดูสิ ในสนามรบที่เต็มไปด้วยการยิงปืนระดูรง และการต่อสู้เพื่อเอาชนะกันผู้เล่นคนหนึ่งในโหมด Battle Royale ของ Battlefield 6 เลือกที่จะซ่อนตัวอยู่ในท่อปูนจนกระทั่งกลายเป็นผู้รอดชีวิตคนสุดท้าย และคว้าแชมป์ไปแบบไม่ต้องยิงใครสักนัดเดียวเลยล่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนี่ไม่ใช่แค่เรื่องตลกธรรมดามันกำลังจะพาเราเข้าสู่โลกของกลยุทธ์ที่แหวกแนว และอาจจะจุดประกายความคิดเห็นที่แตกต่างกันอย่างรุนแรงขึ้นมาอีกด้วย เพื่อนๆที่ชื่นชอบเกมแนวแอคชั่นและการต่อสู้ทหารคงรู้จักกับ Battlefield 6 กันมาบ้างแล้ว โดยเฉพาะโหมด Battle Royale ที่ชื่อว่า Battlefield REDSEC ซึ่งทาง EA ได้ปล่อยให้เล่นฟรีๆ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ สามารถดาวน์โหลดได้ผ่าน Steam เลยจ้ากฎการเล่นหลักก็คือผู้เล่นและเพื่อนร่วมทีมจะต้องโดดร่มลงมาจากเครื่องบิน เพื่อเริ่มต้นการต่อสู้บนแผนที่ขนาดใหญ่ จากนั้นวงแหวนจะค่อยๆ บีบพื้นที่ให้เล็กลงเพื่อบังคับให้ผู้เล่นต้องเผชิญหน้ากันมากขึ้น ใครที่สามารถอยู่รอดจนเหลือเพียงคนเดียว ก็คือผู้ชนะแต่ในกรณีนี้เราจะมาพูดถึง gamer คนหนึ่งที่มีวิธีการเล่นที่ไม่เหมือนใครเลยทีเดียวเขาชื่อ jamcowl และได้โพสต์คลิปวิดีโอที่แสดงให้เห็นถึงการเล่นแบบแปลกตาประหนึ่งในโหมด Battlefield REDSEC นี่คือจุดที่หลายคนอาจพลาด jamcowl เลือกที่จะซ่อนตัวอยู่ในท่อปูนที่อยู่ในฉากของเกมแทนที่จะออกไปยิงหรือต่อสู้กับคนอื่นๆ ด้วยวงแหวนที่บีบเข้ามาเรื่อยๆ เขาต้องคงอยู่ในที่ซ่อนนั้นตลอดเวลาเพื่อไม่ให้ถูกดึงออกมาจากพื้นที่ปลอดภัยในขณะที่เพื่อนร่วมทีม และคู่ต่อสู้คนอื่นๆ ทุ่มกันยิงปืนและต่อสู้กันอย่างดุเดือด จนในที่สุดก็รอดชีวิตไปหมดเหลือเพียงเขาแล้วเขาก็กลายเป็นผู้ชนะแบบไม่คาดฝันไปซะงั้นสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มเล่นเกมแนว Battle Royale มาครับเกมประเภทนี้มักจะเน้นความเร็วการยิงเป้าและการใช้ความชาญฉลาดแต่ในการหาที่กำบังแต่กลยุทธ์แบบนี้ของ jamcowl นั้นกลับพลิกแพลง โดยใช้ความอดทนและการรอคอยเป็นหลักแทนที่จะใช้ความรุนแรง ซึ่งอาจจะเป็นตัวอย่างที่ดีในการแสดงให้เห็นว่าการชนะไม่ได้ต้องอาศัยการต่อสู้เสมอไปบางครั้งการรอให้คู่ต่อสู้ทำลายกันเองก็เป็นทางเลือกที่ฉลาดเหมือนกันนะ แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่มันเริ่มกลายเป็นเรื่องเถียงได้เลยทีเดียว บางคนอาจมองว่าการซ่อนตัวแบบนี้นั้น เป็นกลยุทธ์ที่เจ้าเล่ห์หรือไม่สุภาพต่อสปิริตของเกม เพราะ Battle Royale มักจะถูกออกแบบมาให้เน้นการต่อสู้ และทักษะการยิงปืนไม่ใช่การหลบซ่อนจนหมดเวลาแต่ในทางกลับกันมันก็อาจเป็นการใช้กฎของเกมอย่างครบถ้วน เพราะกฎไม่ได้ห้ามไม่ให้ซ่อนตัวนี่หว่าบางเกมอื่นๆ อย่าง PUBG หรือ Apex Legends ก็มีผู้เล่นที่ใช้กลยุทธ์คล้ายๆกันเช่นการกบดานอยู่ในป่าหรืออาคารจนรอด ซึ่งบางครั้งก็ประสบความสำเร็จได้จริงๆ นี่จึง เป็นคำถามที่ท้าทาย การชนะแบบนี้ถือเป็นความฉลาด หรือเป็นการโกงจริตของเกมกันแน่ คุณคิดเห็นอย่างไร มันควรจะถูกอนุญาตหรือไม่ อ้างอิงข้อมูลจาก jamcowl https://www.instagram.com/jamcowl/question?click awy 2 g 3 t 2 4 x b k 2 hdxg 0 vj 0 wxh 1 c 3 j 0 ywc ch wqqmjemdm 5 MTC 4 ODWMDG 5 MGHJYWXC 2 L 0 CQEVAEK 1 at 1 LL 9 AI 94 WB 8 Q3 KKT MGCPS R2 WPTPGV 2 MOD 9 TJ 5 QBPR 5 FRDSHUHHM 0 D7 HKKB 6 PDUDGVDW ติดตามข่าวเกม PC Console https://www.online-station.net/pc-console-game อื่นๆ ได้ที่ Online Station Battlefield 6 https://www.online-station.net/game/466 First Release 10 ตุลาคม 25 Platforms Developed by Published by Genre S เศร้าแชร์เรื่องนี้ กองบรรณาธิการ Online Station ที่ชื่นชอบเกมแนวแอคชั่น RPG Previous Article Escape from Tarkov โดนรีวิวแง่ลบบน Steam เพียบเหตุเซิร์ฟเวอร์ล่มทำเข้าเล่นเกมไม่ได้ https://www.online-station.net/pc-console-game/994271